ฮัลโหลสวัสดีครับแม่รายการจากฮอก Channel นะครับในเกม Unturned กับคุณแชมป์ที่มันกำลังยืนเหม่อท้องฟ้าฮะ ยืนมองท้องฟ้าไม่เอา
โอ้มีตังค์อยู่แค่30กว่าบาทเอง
อ๋อใช่แล้วครับผมจะทำเกมนี้ไม่เหมือน WarZ ครับหลายคนบอกตังแม่งเอาไปใช้ทำอะไรวะในเกมนี้ครับถ้าเกิดใครเมื่อผมเนี่ยผมใช้วิธีนี้เอา item ที่มันต้องการมาขายฮะ ตอนนี้คุณแชมป์กำลังเก็บตังค์ให้ครบ50 ดอลนะเพื่อมาซื้อกล่องกระสุนนะ ใช่ไหม นั่นแหละครับผมจะทำเกมนี้เหมือน WarZ ครับทำให้ตังค์ดูมีค่าขึ้นนะเอาแม่งรู้ตู้นี้ไปแล้วนี่หว่า
ดู
เก็บน้ำก่อนเก็บน้ำอาหารเป็นของจำเป็นในช่วงนี้ เนี่ยเดี๋ยวเวลามันหิวเนี่ยจะมาซื้อของที่ผมเนี่ยเชื่อดิมันซื้อน้ำมาละ เนี่ยตอนนี้เรามีอาหารเต็มไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหศูนย์อะไรครบถ้วนหมดฮะ มีปงมีปืนนะ
ชื่อ
ขวดน้ำจะขึ้นราคานะเป็น10 บาทแล้วนะเพราะแม่งแพงมากเออไม่ใช่เพราะว่าแม่งหายาก
หายาก
หายากมากตอนนี้มีแค่2 ขวดเองเนี่ย
เราจะเอากล่องกระสุนดีไหม
ไม่มีใครให้กูยิงเล่นเลย
แล้วมึงมีปืนหรือยังแล้ว
ซื้อกล่อง
มีแล้ว
ซื้อกล่องกระสุนหน่อย
มีเท่าไหร่ละ
นะแป๊บ นี่10 20 30
ดูท่านับมันดิ
50 50แล้ว
โอ้โหมาซื้อโอ้ยเอาเหรียญโอ้โหมีเหรียญด้วย
มา50 บาท
เฮ้ยเหรียญนี้ผมหมายถึง5 บาทว่ะ
ไม่50เป็น10 บาทไม่สน
อ้าวเฮ้ยมันต้องเป็นแบงค์เว้ย10 บาทอ่ะอันนี้มันเป็น5 บาท
หนึ่งสองสามสี่
ผมคิดอย่างนี้ มี35อยู่เลย
โอ้ไปก็ได้
สะสมครบเมื่อไหร่เขามาซื้อแล้วกัน เดี๋ยวระหว่างจะใช้เยอะใช้ด้วย แม่งนับตังค์ใหญ่เลย โคตรห่า แม่งมันหาจริงนะเว้ยแบบปกติ Unturned ใช่ไหมตังค์ไม่มีค่าอันนี้แม่งนับใหญ่เลย
33 บาทตอนนี้มี43 บาท
เดี๋ยวก่อนรีบไปรูดตู้เงินก่อน ไอ้ร้านอาหารเนี่ยอันตรายสุดแล้วแม่ง ตู้ทั้ง3-4 ตู้ เอตู้นี้มีตังค์ไหมเนี่ยรีบรูทก่อนที่แชมป์จะมารูท โอ้ย10 บาทโอ้โหโชคดีมารูทก่อน
อุ้ยมี50 บาทโชคดีมารุดก่อน
<laughs> จริงดิ เอา
เฮ้ย ป้อมตำรวจนี่มันจะมีของเฮ้ยเจอคน
ใครใครใคร
มันเข้าตู้เสื้อผ้าไปแล้ว
<laughs> มันไม่เนียนนะเว้ยการตอนในตู้เสื้อผ้าพาที่แล้วก็บอกไปใช่ไม่ใช่เหรอ โอ้โห
ตีไป
โอ้
ไป
โห
เย้
โห โหซอมบี้ตึมเลยอ่ะเพื่อนมาหาเต็มเลยอ่ะแชมป์
เอาไป ตอน อ้ออ้อ
อือหือ
ตายไปมึงไอสัตว์ อ้อยอ้อยตายห่าเลยมึง ถ้ายิงกูขั้นเทพไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยซอมบี้มันอัปเดตใหม่มันมีหน้าตาแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อไม่มีแล้ว
นะ
ไม่มีแล้วอุ้ย นายตีมีปืนช่วยหน่อย
แต่ช่วยเกิดเราช่วยกันก็จะลดลงนะแต่ราคาเท่าเดิม ให้ช่วยไหม
ห้ามช่วยให้เจ๊ตีเอาพอ
อุ้ยอุ้ยแม่งตีกูระยะไกลไม่ไหวแล้ว
โหกระสุนกูลดลงเลย
นัดเดียวเองจะหวงอะไรนักหนา แม่งจะซื้อใหญ่เลยเดี๋ยวดิแม่งดูมันนึก
มามีแล้วมีตังค์แล้ว
เฮ้ยเฮียเฮียอีกตัวนึงอีกตัวนึงเออหือเอ้ยไม่โดนว่ะ
10 20
ว้าวโอ้โห
10 20 30 40
นับตังค์ใหญ่นับตังค์ใหญ่ ฮาว่ะ ฮาคนเกมนี้
เฮ้ยขาดอีกบาทขาดอีกบาทนึงว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว49ถูกแล้ว นายใช้ไปบาทหนึ่งเอามาเลย วางลง
อะไรไม่นับเว้ย50บอกแล้วราคาเท่าเดิม
ไม่ใช่บาทหนึ่งจะเอาอีกเนาะ
<laughs> เอาให้หมดเอาให้หมดครับ
เออเอาเข้าไป
หมดเขตวันนี้นะ50 บาทเนี่ย วันต่อไปขึ้นอีก10 บาทโอ้โห
มาได้แล้วได้แบงค์50มาแล้ว
โอ้โหแบงค์50กูรีบถอยเลยครับ
เอามานี่
<laughs> เฮ้ยเราลดราคาเหลือ20ได้ไหมแล้วก็ตัวเองแบบอะไรเอาไปยัดแม็กให้ครบอะได้ปะ
ไป20ก็ได้อะ
ไม่ไม่คือนี่จะเติมกระสุนกี่แม็ก
เติมทุกแม็กอะเอาแม่งหมดเลย
มีกี่แม็กอะ
มีอยู่2แม็ก
2แม็กรวมอันนี้รวมในลังปืนยัง
รวมแล้ว
งั้นก็แม็กก็10 บาทก็ได้
ทำไมเจ้าของเขาเปลี่ยนราคาไปทั่วเลยวะ
เอาแม็กก็10 บาทไงเติมแล้วก็คือเราไง
ทำไมต้องคืนด้วยวะ
เราจะใช้ไงต้องเข้าใจไงมันก็ต้องมีอะไรมันก็ต้องแบ่งๆกัน
คือที่ค้นหามา50 กว่าบาทเนี่ย
อะไรค่ะ
กำว่า
มันก็เหมือน
มา
Mad Max ไงมาแม็กละ20
แล้วก็20นะ
มา
แม็กหนึ่งมี10นัด
ถ้าเกิดไม่คืนแล้วนะเราเป่าหัวเลยนะบอกให้ เฮ้ยคนเฮ้ยคนนู่นแม่งใส่ไอ้นั่นด้วย
ชาร์จมากูแต่มอนสตอร์
ไป เดี๋ยวก่อนที่จะเติมแม็กนี่มีปืนอะไรบ้างปืนสั้นกับปืนไรเฟิลเหรอ
ไม่จะเติมกล่อง
ฮะ มีกล่องเหรอ
อุ้ยเหี้ย
มันมีซองมันมีซอง มันมีโฟกซองมีโฟกซอง
อุ้ยเหี้ยตายหา ตายไหมตายไหม
อุ้ยกูตายโอ้โหของ โอ้โห คลังอาหารโลกอ่ะ
โห
คลังอาหารโลกอ่ะแชมป์
มันเป็น
คือตายทีน้ำไอร่วงหมดเลยอ่ะน้ำอาหารกระสุนปืนอ่ะ คลังอาหารโลกอ่ะแชมป์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสกปืนได้
พิมพ์จังสี
ไอ้เหี้ยเสกปืนได้
พิมพ์ไงพิมพ์ไงพิมพ์ไง
ไม่รู้พิมพ์ไงแต่มันน่ะพิมพ์
แต่ช่างแม่งเสพปงเสพปืนไปเอาของก่อนเลย ยังไงทรัพยากรยังสำคัญอยู่ดี เอียนั่นยังอยู่เอ้ยมันเลือกของกูนี่หว่า มันก้มอยู่ของกูสัตว์ส้นตีน กูจะหามาได้นี่กูเล่นเป็นชั่วโมง ตอนนี้แม่งจะ5 ทุ่มแล้วแม่งกูยัง5 ทุ่มยังได้แค่ปืนสั้นกระบอกเดียวเองเนี่ย ไอ้ส้นตีนเอ้ย หืม หืม ดีแหละไม่ต้องเสียตังค์ให้ใคร เดี๋ยวก็ไปเอาคืนได้ไม่เป็นไรมันคงไม่เก็บอะไรที่สำคัญไปหรอก
อะมันคงไม่เก็บอะไรที่สำคัญ
พอมันเสกได้มันรู้รหัสเสกก็ไม่เก็บไปหรอกค่าเพื่อความสะใจไม่เอาของ ไม่เอาของเหี้ยอะไรแม่งเต็มตัวมาเลยของ เหี้ยมันมาไอเฟลี่ไอเฟลี่ไอเฟลี่ I not have gun เอื้อพ่อมึงตาย
<laughs>
<laughs>
เหือพอ
หรือ
ไอ้เกมเหมือน บอกว่า
พ่อ มึง ตาย นี่
มาเล่นเฮเดกันดีกว่า
อะ
มาเล่นเฮเดกันดีกว่า
เพเดไงไม่มี
อ๋อทำไมไม่ซื้อ
ไอส้นทีน I แม เย็ด พอโอเคครับท่านผู้ชมครับแต่ part นี้ก็ขอตัวไปก่อน ไม่มีอะไรทำแล้ว แม่งโดนฆ่าชิบหาย บ๊ายบาย